นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิรูปเดสวาโสจะปุเบจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังกลมุตตมันติอี บัดนี้จักแสดงธรรมะ พรรณนาข้อความในมงคลคาถาที่สอง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจแก่ผู้นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งใฝ่ใจในมงคลคือเหตุให้ถึงความเจริญ โดยสมควรแก่กาลเวลาเป็นลำดับไป ตามพระคาถาที่นำมาตั้งเป็นกระทู้ณเบื้องต้นนั้นแปลความว่าการอยู่ในประเทศที่สมควรหนึ่ง ความเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ในการก่อนหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง ธรรมะสามประการนี้เป็นมงคลอันอุดมดังนี้ เบื้องหน้าแต่นี้จักได้พรรณนาความเพื่อเป็นทางปฏิบัติต่อไป มงคลข้อที่หนึ่งประเทศที่สมควรนั้น คือประเทศที่เหมาะสมแก่การงานที่ประสงค์ เมื่อเพ่งถึงคำว่าเทศะหรือประเทศคือที่อยู่แล้ว ก็มีสามประการ คือที่อยู่ของชาติเรียกว่าชาติประเทศ เช่นถิ่นที่อยู่อันจัดเป็นอาณาเขตอย่างหนึ่ง ที่อยู่ของกายเรียกกายประเทศ เช่นเคหสถานบ้านเรือนอย่างหนึ่ง ที่อยู่ของจิตเรียกว่าจิตตประเทศเช่นร่างกายนี้อย่างหนึ่ง สถานที่เหล่านี้ย่อมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะชาติถ้าไม่มีประเทศเป็นที่อยู่ก็เรียกว่าบ้านแตกสาแหรกขาด หาหลักแหล่งมิได้ กายถ้าไม่มีเคหสถานเป็นที่อยู่ ก็เป็นผู้หลักลอยหรือจรจัด จิตถ้าไม่มีกายเป็นที่อยู่ก็เป็นสัมภเวสีผู้เร่ร่อนแสวงหาสมภพคือที่เกิด แม้ได้ประเทศเป็นที่อยู่แล้วก็มิใช่ว่าดีไปทั้งหมด เช่นชาติที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่กันดารอัตคัดขาดแคลน ด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำเต็มไปด้วยทุกภัยต่างๆกายได้อยู่ในที่คุมขังเช่นเรือนจำจิตได้ร่างกายที่อยู่อันไม่สมประกอบ มีโรคภัยเบียดเบียนพิกลพิการต่างๆไม่เหมาะที่จะทำความเจริญได้เป็นต้น เหล่านี้ไม่นับว่าอยู่ในปฏิรูปประเทศเลย เพราะฉะนั้น ชาติที่ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำ กายได้อยู่อาศัยในสถานที่อันเหมาะสมแก่ความเป็นอยู่ จิตได้อยู่ในกายที่สมประกอบมีอนามัยสมบูรณ์ สามารถที่จะเล่าเรียนศึกษาหาความรู้มาประดับตน และประกอบการงาน เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ตลอดถึงประเทศชาติ ศาสนา มีสกุลชาติและธรรมของสกุลดี มิใช่สกุลมิจฉาทิฏฐิ จึงนับว่าอยู่ในปฏิรูปประเทศ ควรแก่การประกอบกิจเพื่อความเจริญ ย่อมเป็นอุดมมงคล เพราะเป็นลาภอย่างประเสริฐของผู้นั้น กิจโชมนุสสปฏิลาโภ การได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เป็นลาภที่ได้โดยยาก ทั้งการได้ประสบข่าวที่เจริญเช่นในบัดนี้ กิจช่างสัทธมัสสวนัง การฟังธรรมเป็นลาภที่หาได้โดยยาก กิจช่างมัจจานชีวิตัง ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ได้โดยยาก กิจโชบุทธานามุปปาโด การคือเวลาเป็นที่เสด็จอุบัติขึ้นของพุทธะทั้งหลายเป็นของยาก ก็ได้บริบูรณ์แล้ว จึงชื่อว่าเป็นลาภอย่างอุดมประเสริฐสุด เป็นบุญกุศลอย่างแรงกล้า แต่ก็มีกฎของธรรมดาอยู่อย่างหนึ่งว่า พัสดุสิ่งของที่ดีต้องเป็นสมบัติสำหรับคนดี พัสดุสิ่งของที่ชั่วต้องเป็นสมบัติสำหรับคนชั่ว จะก้าวก่ายกลับกันไม่ได้ เพราะเป็นการผิดวิสัยของธรรมดาโลก อันความที่คนทั้งโลกซึ่งมีจำนวนแทบนับไม่ถ้วน แผกเพี้ยนแตกต่างกัน จะหาคนที่เหมือนกันทุกอย่างเพียงคู่เดียว ก็เป็นการยากยิ่ง ก่อนแต่ได้รับการอบรมก็ปรากฏว่าเป็นผู้ฉลาด เป็นผู้เขลา เป็นผู้สง่า เป็นผู้ส่อมซ่อเป็นต้น นี้ย่อมสอดแสดงว่า เหตุเก่าซึ่งเป็นปัจจัยส่งผลให้เป็นเช่นนี้ได้มีมาแล้ว เหตุซึ่งเป็นเครื่องจัดสรรแบ่งปันบุคคลให้แตกต่างกันนั้น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่ากรรม ดังคำว่า กัมมังสเตวิภัชติ ยดิดังหีนปณีตตายะ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ คือให้เลวและประณีตดังนี้ และกรรมนั้นย่อมเป็นเครื่องควบคุมความเป็นไปของสัตว์บุคคลประชาชาติ ตลอดถึงโลกซึ่งเป็นส่วนใหญ่ ได้ในพระนิพนธคาถาว่า กัมมุนาวัตติโลโก กัมมุนาวัตติปชา กัมมนิบันทวาสตา รทัสสานีวยายโต โลกย่อมหมุนไปตามกรรม และกรรมนั้น เมื่อกล่าวโดยย่อก็มีสองประการ คือเป็นบาปกรรม เพราะอำนวยโทษอย่างหนึ่ง เป็นบุญญกรรม เพราะอำนวยประโยชน์อย่างหนึ่ง แต่ผู้รู้ไม่ทั่วถึงมักเข้าใจผิดว่า กรรมเป็นบาปบุญเป็นดี ดังมีคำเรียกกันดาษดื่นในคราวประสบอนิจผล ว่าเป็นกรรมของตนเป็นบาปของเขา เมื่อคราวประสบโชคลาภก็ว่าเป็นบุญของตนเป็นกุศลของเขา อันเป็นความเข้าใจที่เขวไป เพราะคำว่าบาปหรือบุญก็เป็นกรรมนั่นเอง ถ้าเป็นกรรมชั่วก็เรียกว่าบาปกรรม ถ้าเป็นกรรมดีก็เรียกว่าบุญญกรรม ดังคำพระบาลีว่า ยังกัมมังกริสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะดายาโดภวิสามิ จักเป็นทายาทคือเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ดังนี้ ถ้าบุญตกแต่งผู้ใด บุญก็นำผู้นั้นให้ไปเกิดในปฏิรูปประเทศ ส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับสุภผลอันปลื้มใจ ถ้าผู้มีบุญนั้นยังไม่ถึงพร้อมด้วยความสามารถ บุญก็ตกแต่งผู้สามารถมาเป็นมนตรี ถ้าผู้นั้นยังไม่ถึงพร้อมด้วยความฉลาด บุญก็ตกแต่งผู้ฉลาดมาช่วย ข้อนี้มีอุทาหรณ์เป็นเครื่องสาธกได้หลายสถาน เพราะนักรบและนักปราชญ์ก็เกิดมาเป็นบริวารของผู้มีบุญ สมบัติบรมจักรก็เกิดขึ้นเป็นเครื่องประดับบารมีของผู้มีบุญ การงานอันใดซึ่งผู้มีสติปัญญาอื่นทำไม่สำเร็จ แต่ผู้มีบุญกลับทำได้สำเร็จ ผู้มีบุญย่อมเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วๆไป สมบัติทั้งหลายที่บุคคลขวนขวายรวบรวมไว้ ก็เป็นไปเพื่อผู้มีบุญกุศล สมด้วยนิพนธคาถาว่า ยังอุตสุกาสังครันติ อลักขิกาบหุงทนัง สิปวันโตอาสิปาวา ลักขีวะตานิปุญชติ แปลว่า ผู้ไม่มีบุญ ขวนขวายรวบรวมทรัพย์อันใดไว้เป็นอันมาก แต่ผู้มีบุญจะมีสิปปะหรือไม่ก็ตาม ย่อมบริโภคซึ่งทรัพย์เหล่านั้น สัพบัตถกตปุญญัสสะ อติจันเยวปานิโน อุปัชชันติบหูโภกา อปินายตเนสุปิ โภคทรัพย์เป็นอันมาก ย่อมล่วงเลยผ่านพ้นบุคคลผู้ไม่มีบุญไป บังเกิดแก่ผู้ที่ได้ก่อสร้างสั่งสมบุญไว้ในที่ทั้งปวง ทั้งรัตนะทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีบุญ แม้ในที่ซึ่งมิใช่บ่อเกิดได้ เพราะฉะนั้น จึงได้คำพังเพยกล่าวสรรเสริญเกียรติคุณของผู้มีบุญว่า บุญมาปัญญาช่วยที่ป่วยก็หายที่หน่ายก็รัก บุญไม่มาปัญญาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย ได้ในลักษณะอาภัพอับโชค ที่ติว่าผู้ไม่มีบุญจะทำงานย่อมมีแต่ความขัดข้อง ได้รับแต่ความเสื่อมเสีย โดยที่สุดจะทำนา ข้าวในนาก็ตาย ทำการค้าขายก็ขาดทุน จะพึ่งผู้มีบุญก็เบือนหน้าหนี มีของดีก็รักษาไว้ไม่ได้ รวมความว่า อนิตผลเป็นเครื่องลงโทษแก่ผู้ไม่มีบุญ อิทธผลเป็นเครื่องบูชาสักการะผู้มีบุญ เพราะฉะนั้น ความเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้แล้ว จึงเป็นอุดมมงคลประการหนึ่ง ความเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้นั้น สำหรับในปัจจุบันก็คือการตั้งตนไว้ชอบนี่เอง เพราะเหตุนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสอัตตสัมมาปณิธิ การตั้งตนไว้ชอบเป็นประการต่อมาอีก อัตตสัมมาปณิธิการตั้งตนไว้ชอบนั้น เป็นอนุสาสนีที่มีความกว้าง ใช้ได้ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม สุดแต่จะตั้งตนไว้อย่างไร เมื่อไม่เป็นเมื่อไม่เป็นไปเพื่อเสียผล ไม่ทำตนให้ตกต่ำเศร้าหมอง ทำความสงบเรียบร้อยมั่นคงสมบูรณ์ให้เกิดขึ้น รักษาสิทธิเสรีภาพและอิสรภาพไปได้ ทำตนให้ก้าวหน้าไปในทางที่ดี ก็ชื่อว่าอัตตสัมมาปณิธิทั้งนั้น ในทางโลกเริ่มต้นแต่ช่วยกันรักษาประเทศ ซึ่งเป็นสมบัติของชาติมิให้ตกไปในอำนาจอื่น ทำนุบำรุงให้มั่งคั่งสมบูรณ์ และรักษาเคหสถานและวงศกุลของตนไว้ ไม่ให้เสื่อมสูญ ประคับประคองให้เจริญขึ้น ตลอดจนรักษา ตลอดจนรักษาร่างกายของตน ให้สมบูรณ์ด้วยสุขภาพอนามัยที่ดี เป็นร่างกายที่แข็งแรง ก็เป็นอัตตสัมมาปณิธิประการหนึ่ง ในทางธรรมะ วางตนไว้ให้อยู่เหนือความชั่ว ไม่ให้กิเลสเข้าครอบงำได้ ไม่ตกไปในอำนาจอคติสี่ ให้มีกายวาจาใจบริสุทธิ์ ก็เป็นอัตตสัมมาปณิธิประการหนึ่ง เพราะอัตตสัมมาปณิธิมีความดังนี้ จึงต้องมีหลักเป็นเครื่องยึดถือสำหรับประพฤติปฏิบัติดำเนิน หลักนั้น ในชั้นต้นก็คือกาละและฐานะ กาละนั้นก็มีสองประการ คือกาละเฉพาะตน ได้แก่วัย ปูนชั้นของอายุ เช่นปฐมวัยตอนเป็นเด็ก มัชฌิมวัยตอนกลางคน ปัจฉิมวัยตอนแก่เฒ่าอย่างหนึ่ง กาละสาธารณะ เช่นวันเดือนปีและคราวนิยมเป็นต้นอย่างหนึ่ง กาลเหล่านี้ย่อมมีจำกัดโดยเฉพาะไม่แลกเปลี่ยนกันได้ เมื่อล่วงเลยไปแล้วไม่มีทางที่จะแก้ไขให้กลับคืนได้อีก เมื่อทราบดังนี้แล้วและวางตนให้เหมาะสมกับกาละ เช่นเวลาเป็นเด็กร่างกายยังไม่แข็งแรง เหมือนไม้อ่อนดัดได้ง่าย สมควรแก่การศึกษาหาวิชาความรู้ ไว้เป็นเครื่องประดับสำหรับประกอบการงาน ในเมื่อร่างกายแข็งแรง ครั้นถึงมัชฌิมวัย ก็นำวิชานั้นมาใช้ประกอบการงาน บำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ให้บริบูรณ์ ทำตนให้เป็นหลักเป็นฐาน ครั้นถึงปัจฉิมวัย ร่างกายทุรพลกำลังน้อยถอยลง วันข้างหน้าเหลือน้อย เหมือนต้นไม้ใกล้ฝั่ง เร็วพลันก็จะโค่นล้มลง จึงรีบควรจึงควรรีบขวนขวาย พักผ่อนเพื่อสงบอารมณ์ บำเพ็ญกุศลอันเป็นสาระประโยชน์แก่ตนสำหรับการภายหน้า ความเป็นผู้ไม่ความเป็นผู้รู้จักกาลเวลา ว่าเช้าสายบ่ายเย็นเป็นต้นแล้ว และประกอบการงานให้เหมาะแก่เวลานั้นๆ เช่นทำตรงต่อเวลาไม่เร็วไม่ช้า ความเป็นผู้รอคราวรอสมัยแล้ว และประกอบการงานให้ถูกต้องตามนิยมที่สมควรของคราวนั้นๆ ชื่อว่ากาละอัตตสัมมาปณิธิประการหนึ่งหนึ่งดังนี้ ฐานะนั้นได้แก่หน้าที่ เช่นหน้าที่มารดาบิดากับบุตรธิดา ครูกับศิษย์ มิตรกับมิตร นายจ้างกับลูกจ้าง คฤหัสถ์กับบรรพชิต ที่จะพึงประพฤติปฏิบัติต่อกัน ดังที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ อันมาในสิงคาโลวาทสูตรเป็นต้น เรียกว่าฐานะเฉยๆ หรือฐานะเดิม อีกอย่างหนึ่ง หน้าที่อันเป็นตำแหน่งเพิ่มเติมขึ้นภายหลัง เช่นหน้าที่ของหัวหน้า หน้าที่ของผู้ใหญ่ เรียกเพียงฐานะก็มี เรียกฐานันดรก็มี นี้เป็นตำแหน่งติดต่อกับประชาชน และมีอำนาจบังคับบัญชาได้ จึงมีหน้าที่สูง ควรแก่ผู้มีปัญญา ไม่สาธารณะเหมือนฐานะข้างต้น เพราะผู้ทรามปัญญาแม้ได้ฐานะแล้ว ก็ไม่สามารถจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้ ดังพระพุทธภาษิตที่ว่า ยะสั่งลัทธานะดุมเมโท อนัตถังจรติอัตโน อัตโนจะปเรสัญจะ หิงสายะปฏิปัชชติ แปลความว่า ผู้มีปัญญาทราม ได้ยศถึงความเป็นใหญ่แล้ว กลับประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตน กลับปฏิบัติเพื่อเบียดเบียนทั้งตนทั้งคนอื่นดังนี้ อันคนเราย่อมมีหน้าที่สัมพันธ์กัน เหมือนเครื่องจักรที่ควบคุมกันอยู่ ถ้าจักรตัวใดเกิดขัดข้องทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ การเดินของจักรตัวอื่นก็ไม่สะดวกไปด้วย ถ้าจักรตัวใดเดินไม่ได้ จักรตัวอื่นก็ต้องหยุดเหมือนกัน การงานก็ชะงัก ความปั่นป่วนก็เกิดขึ้น การงานทั้งหลายที่เกิดขึ้น เกิดความสับสนเสียหาย ก็เพราะปฏิบัติไม่ถูกต้องตามหน้าที่ทั้งนั้น เมื่อบุคคลรู้คุณค่าของฐานะดังนี้แล้ว ปฏิบัติให้ดี ให้ตรง ให้ถูก ให้ชอบ ก็ชื่อว่า อัตตฐานะอัตตสัมมาปณิธิ ก็แลการที่วางตนให้สมกับกาละและฐานะได้ดี ก็ต้องมีธรรมะเป็นเครื่องประกอบอีกชั้นหนึ่ง เช่น ธรรมะเป็นเหตุให้เจริญก้าวหน้า คือฉันทะความพอใจ วิริยะความบากบั่นเข้มแข็ง จิตตะความตั้งใจจริงๆ วิมังสาหมั่นพิจารณาหาเหตุผล ธรรมะเป็นเครื่องป้องกัน เช่น หิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัว ต่อความชั่ว สัญญมะความสำรวมระวัง สติสัมปชัญญะ ธรรมะอันเป็นหลักของใจ เช่น สัจจะความจริง ยุติธรรมความเที่ยงตรง สุทธิความบริสุทธิ์ กตัญญูความเป็นผู้รู้คุณท่าน จาคะความเสียสละ ธรรมะอันเป็นเครื่องสมานน้ำใจ เช่น ทาน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปิยวาจา ความมีวาจาอ่อนหวาน อัตถจริยา ความประพฤติประโยชน์ สมานัตตา ความไม่ถือตน ความจริงคนทั้งหลายในโลกต่างต้องการธรรมะหรือความเป็นธรรมด้วยกันทั้งนั้น เมื่อได้รับการไม่เป็นธรรมก็จึงต้องร้องขอความเป็นธรรม หรือขอความยุติธรรม แต่ความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมนั้น จะขอได้ก็จำเพาะผู้มีความยุติธรรม ถ้าผู้ถูกขอไม่มียุติธรรมแล้วก็ให้ไม่ได้ เพราะไม่มียุติธรรมจะให้ แต่ถึงอย่างนั้น ความจริงก็เป็นความจริงอยู่เสมอ ไม่หนีความจริงไปได้ ธรรมะก็คงสภาพเป็นธรรมะ ไม่กลับกลายเป็นอธรรมไปได้ มีบ้างบางคราวความนิยมของโลกอาจแปรผันไปเป็นอย่างอื่น เช่นวัตถุเพียงต้นไม้บางชนิด อาจมีราคาสูงกว่าทองคำ แต่ก็ชั่วคราวเมื่อหมดความนิยมแล้ว ราคาก็ตกทันที แต่ทองคำย่อมทรงคุณค่าอยู่อย่างนั้น แม้ธรรมะก็เช่นกัน จะพึงเห็นได้ที่อนุสาวรีย์ทั้งหลาย ซึ่งสร้างขึ้นทั่วโลก ต่างก็สร้างสำหรับเทิดเกียรติคุณ เกียรติศัพท์ของผู้มีธรรมะ หาได้สร้างขึ้นเพื่อเชิดชูผู้ปราศจากธรรมะไม่ กิจการที่ประกอบด้วยธรรมะ เมื่อนึกถึงก็อิ่มใจ ติตนเองไม่ได้ ผู้รู้ทั้งหลายก็สรรเสริญ กฎอันใดที่ตราขึ้นด้วยอาศัยหลักธรรมะ กฎอันนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์ยั่งยืนทนทาน และอำนวยประโยชน์ให้มาก มีคนนิยมสมด้วยบาทพระคาถาว่า ธัมเมธิตังณวิชหาติกิติ เกียรติยศชื่อเสียงย่อมไม่ละเลยผู้ตั้งอยู่ในธรรม ชันดาโดซาพยาโมหาโยธัมมังนาติวัตติ อาปูรติตัสสะยโสสุกะปักเควจันดิมา ผู้ใดไม่ละเมิดความเป็นธรรม เพราะความรัก ความชัง ความกลัวและความเขลา เกียรติยศของผู้นั้น ย่อมเต็มเหมือนพระจันทร์ในวันข้างขึ้นฉะนั้น แต่ถ้าประพฤติอีกอย่างหนึ่งก็ย่อมได้รับผลตรงกันข้าม ดังคำพระคาถาติว่า ชันดาโดซาพยาโมหาโยธัมมังอติวัตติ นิหิยติตัสสะยโสกาละปักเควจันดิมา ผู้ใดละเมิดความเป็นธรรม เพราะความรัก ความชัง ความกลัวและความเขลา เกียรติยศของผู้นั้นย่อมเสื่อมถอย เหมือนพระจันทร์ในวันข้างแรมดังนี้ อันคนเราเกิดมาไม่ช้าก็ต้องตาย จะอยู่ยืนต่อไปได้ก็อีกไม่นาน ถ้ามีอายุล่วงการผ่านวัยเข้ามา วันข้างหน้าก็เหลือน้อย เมื่อตายไปแล้วร่างกายก็สาบสูญ เหลือแต่เพียงชื่อเสียง แต่การงานปรากฏอยู่ จึงควรดำเนินการแต่ทางที่ดีอันเป็นธรรม หรือเพื่อรักษาธรรม ดังคำพระบาลีที่เตือนใจว่า ทนังจะเชอังควรัสสเหตุ อังกังจะเชชีวิตังรักขมาโน อังกังทนังชีวิตันจาปิสบัง จะเชนโรธรรมมนุสรันโต แปลว่า พึงยอมสละทรัพย์ เพราะจะรักษาอวัยวะอันประเสริฐไว้ เมื่อจะรักษาชีวิต พึงยอมสละอวัยวะ เมื่อระลึกถึงธรรมะ พึงยอมสละทั้งหมด ทั้งอวัยวะ ทั้งทรัพย์ ทั้งชีวิต ทำจิตใจให้เด็ดเดี่ยว ระลึกถึงธรรมภาษิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงอธิษฐานพระหฤทัยรบมารว่า สังกาเมเมมะตังเสโย ยันเจชีเวปราชิโต เราตายเสียในสงครามดีกว่ามีชีวิตอยู่ตกเป็นเฉลย เพราะทหารแสดงความขลาด นักปราชญ์แสดงความเขลา บรรพชิตแสดงความมัวเมา ผู้พิพากษาแสดงความอยุติธรรม ย่อมเป็นจัญญาซึ่งน่าเกลียดที่สุดในโลกดังนี้ เมื่อตั้งตนได้ดังนี้ ก็เป็นอัตตสัมมาปณิธิ ย่อมเป็นอุดมมงคล ส่งผลให้เป็นผู้เจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ธรรมะสามประการคือ ความเป็นผู้อยู่ในประเทศที่สมควรหนึ่ง ความเป็นผู้มีบุญได้ก่อสร้างไว้แล้วหนึ่ง ความเป็นผู้ตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง ย่อมเป็นอุดมมงคลแต่ละประการ ซึ่งมีเนื้อความดังได้พรรณนามา ด้วยประการฉนี้